สวัสดีค่ะวันนี้เรามากิน
กินอะไรคะ
กินหนูไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิม ที่เดิม
เที่ยว
<laughs> ที่เดิมใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนั้นน่ะ
เมื่อวานบีซี่ วันนี้
แม่
สองคนแม่ลูก ยั่วๆค่ะ ตำขนมจีนค่ะเก็บตกเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานคือวัน
ขนมจีนเยอะมาก
แม่เมื่อวานคือวันเกิดหนูเหรอ
ไม่ใช่วันเกิดใคร เมื่อวานวันวันพระเลยอยากกิน เพื่อนๆเข้ามาทำบุญเขาก็เลยแวะมาหา อันนี้ตำขนมจีนของน้องเลล่าค่ะ
หนูไม่รู้วันพระคืออะไร
เอาพริกติดครกของแม่ ใช่ไหมคะ แซ่บอยู่บ่กินมึงดู ไม่ บ่เฮ็ดให้กับบ่แล้วค่ะ ต้องเฮ็ดให้ พุ่น ผู้บางคนปองแปงปองแปงอยู่พุ่น
พ่อเอง
พ่อเอง
หรือพ่อยังไม่ใส่เสื้อเลย
อืม กินค่ะ
พ่อใส่แต่กางเกง
ไปยุ่งกับพ่อ
อืม ของอร่อยมากเลยมาชิมแม่
โอ้ยแม่รู้แล้ว มันแซ่บ
มันชิมแล้วเหรอ
อืม จักสิกินอีหยังค่ะ ตื่นมาแต่ละเช้าแต่ละเว็น มีขนมจีนเยอะ ก็เลยเก็บตก ตำขนมนำตำขนมจีนซะเลย น้ำลายไหล โอ้ย คือตักยากค่ะล่ะ ผู้บางคน โอ้ย ใช้ซ้อนนี่
อืม อื
แซ่บลูก
ม แซ่บค่ะแม่
แซ่บเบิดลูกค่ะ กินให้หมดเด้อแซ่บๆห่านห่านห่านพัดแล้วน่ะ
มันตก
มาเด้อค่ะเด้อ ห้องแต่หมูกินข้าวน้ำได้ทางไหน ปลาแดกแซ่บ ทำอะไรก็แซ่บ ใช่ไหมคะ ว่าจะไปซื้อเก็บกุ้ง ไม่ไปแล้วร้อนแดด แดดแห้งแห้งค่ะสมุย ตื่นมาก็ หาแต่แนวกิน
Can you look our video, Dad?
อืม
หนูเห็นคลิปเราด้วย
เนี่ย
ใช่ Look at our video, Dad.
Okay.
ตื่นมาหาแต่ของกิน กองทัพต้องเดินด้วย ท้อง
I see them already this morning.
A video.
Yeah, I saw it this morning. I want to see the ship go down.
I, I forgot her mat.
ของใคร
Anna.
โอเค เดี๋ยวเขาก็เอา
I forgot her mask. Look. She doesn't have that.
เก็บตก วันกินเยอะกินทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ย กินตั้งแต่เที่ยง ยันถึง กี่ทุ่มเมื่อคืนเนี้ยสองทุ่มไหมลูก เพื่อนๆเขากลับสองทุ่มเมื่อคืนเนี้ย เด็กกี่คนเมื่อคืนเนี้ย เมื่อวานเด็กกี่คน
อัน หนึ่งสองสามสี่สี่
เด็กสี่ เด็กสี่ แล้วพี่ไมค์ล่ะ เด็กห้า
ห้า
เด็กโตหนึ่ง
อันนาเควินน้องเซน
เรีย
น้องเซนแล้วก็
เลล่า
พี่ เลละ
แล้วก็พี่อัน
เลไม่ใช่หนูเฮ้ยรู้หนูแล้วต้องเอาพี่ไม้
โอเค
พี่ไม้มีแค่สี่คนน่ะเป็นเพื่อนหนู
โอเคโอเค สี่คน รวมเจ้าของบ้านจะเป็นห้าคน ผู้ใหญ่กี่คนคะ
ผู้ใหญ่กี่คนใหญ่
คะ มีใครบ้าง
หนึ่งคนสองคนสามคน
หนึ่งคนใครบ้าง
หนึ่งคนสองคน
เอาหนึ่งชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่อเขา
ก็นับเอา ทำไมจะไม่รู้ล่ะคะ แม่ของใครก็พูดมาสิคะ
แม่ของเควิน
เนี่ย
แม่ของน้องเซน
สองแล้วนับสี่นิ้วอยู่ไหน
แม่ของน้องเซนแม่ของเควินแม่ของอันนาแม่ของหนู
แล้วใครอีก
Caught on camera
ป้าแดงหายไปไหน
แล้วก็ป้าแดง
แล้วพ่อล่ะพ่อ
พ่อ
หก
พ่อยังมันไม่ได้จะมาอยู่กับอยู่
หก พ่อของน้องเซนไงไม่เห็นเหรอ
พ่อของน้องเซน
เออ
พ่อของหนูมันอยู่ข้างบนพ่อของหนู พ่อของหนูทำไมไม่มาเล่นด้วยอ่ะพ่อของหนู
พ่อของหนูหนวกหูไง
อ๋อมีห้าคนเหรอมีห้าคนเหรอ ห้าคนเหรอแม่
ห้าที่ไหนแม่เจี๊ยบแม่จุ๊บแจง แม่จริง ป้าแดง พ่อน้องเซน
อืม
ห้าหกคน
คน
พัดหมดเลยโอ้กินซ่อนบ่แซ่บด้วยขนมจีน ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ two finger ค่ะ ช้อนส่วนตัวนะคะ อืม ตักขนมจีนเนี่ยรุด มันต้องซ้อนซ่อมส่วนตัวค่ะ two finger excellent my private
Before it sank. The ship had been pursued for one hundred ten days by tools from Antarctic waters to Sao Tome and Principe. On April sixth, twenty
เมื่อวานกินทั้งวัน
Thunder sunk under suspicious circumstances. After coming to a complete stop
วันพระเขาได้เจอกันก็มาทำบุญเขาก็เลยแวะมาหา
off the coast of São Luís on February twenty-fourth, twenty twenty. Damage to the bow sustained by the accident caused the ship to develop a heavy starboard list, and the crew members were immediately evacuated. Loaded with two hundred seventy-five
อยากได้เก็บกุ้งเนาะกินแก้เผ็ด แซ่บ
was on its way to Qingdao, China when it got into difficulty.
เอฟ ซี ได้อย่างกินเนาะค่ะเนาะ
The salvage operation took months to complete and included the unloading of the ship's cargo and the removal of approximately three thousand five hundred tons of fuel oil. This all helped the ship to right by twelve degrees from its list and enabled some of the submerged
นี่ก็มากินตำขนมจีนให้หมู่เบิ่ง
Boat sinking caught on tape.
มักกะเบิ่งเด้อค่ะเด้อบ่มักกะเบิ่ง มีค่าเท่ากันค่ะ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ดู เบิ่งให้นะคะ
You think your safety was assured? Well, that might not necessarily be the case. If this clip of a boat sinking at the Consuelo port on Camotes Island, Cebu is anything to go by. The Philippine Coast Guard was called to the rescue when this boat began taking on water
รวบรวมความสามารถมากินให้เพื่อนดู
The movement of a ten-wheeler truck loaded with cement is believed To have started a chain of events that led to the eventual sinking of the M V Vega Marie eight of Pavilion Shipping that still had twenty-two people on board.
เมนูก็เมนูบ้านๆนะคะ ง่ายๆ
Central Visayas Public Information Officer Lieutenant Junior Grade Michael John Encina said that as the cement truck was getting out of the ship, the vessel listed to one side and started taking on water. It had come from Danao City in mainland Cebu and had been carrying one hundred forty-nine passengers, eighteen crew members, and eleven rolling cargoes when it arrived at the port.
ง่ายๆ สไตล์แม่เลล่าพาเพลิน ไม่ใช่ สไตล์แม่ยุลานะคะ
Fortunately, most of the passengers had already disembarked when the drama began to unfold, but all passengers and
สไตล์อีสานค่ะ
เอา น้ำ
crew left on the ship were rescued unharmed. And it was quite the sight for those with their feet firmly planted on the ground as they filmed the stricken boat slowly tipping over onto its side
ชอบใครชอบมัน ชอบอีสานต่างหาก
view of the dock.
ฉันก็ชอบเบิดหั่นล่ะค่ะ
Number ten.
แต่อีสานมี
Cargo ship sinking in the Yangtze River.
กินแค่นี้
This footage taken of a cargo ship flipping completely over and sinking within minutes in the Yangtze River is unbelievable.
กินได้ หมดทุกอย่าง กินหมดทุกอย่างที่ขวางหน้า
In fact, if it hadn't been filmed, many would consider it nothing more than a tall tale, but it's actually true. The whole event played out on camera as shocked onlookers filmed the
เผ็ดไหมลูก
ไม่กินละเพ
terrifying moment the Xuanlong eight eighteen cargo ship hit rocks during docking procedures.
เผ็ดนิดหน่อย
The ship was carrying two thousand tons of cement to Chongqing when the accident happened and was seen rolling over onto
เอาขนมนั้นมากินแก้เผ็ด ไป ขนมมันหมดยัง ขนมห่อนั้นหมด ยัง หมดยัง
น้อง
its side and completely capsizing in the blink of an eye.
เอามากินแก้เผ็ดไป
Within minutes, all that could be seen moving through the murky waters of the Yangtze River was the boat's upturned hull.
เผ็ด เด้อค่ะ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บ
An enormous hole had been ripped into its underside, and the ailing boat had to be dragged to the shore.
บ่เผ็ดบ่แซ่บ
Although it all appeared to happen very quickly, the seven crew members on board were all able to be rescued, safe and unharmed.
อืม แงนขึ้นเทิงฟ้าพุ่น ล่ะค่ะ บ่แงนบ่ได้มันสิตน
Number nine. Kinta S
โอ้ยกินขนมก่อนแก้เผ็ดก่อนนะ เก็บตกของเมื่อวานเบิดทุกอย่างเลยค่ะเด้อ
This old frigate is still getting a second chance at life, although it'll now be one under the sea rather than on top of it.
เก็บตกทุกอย่าง
The one hundred fifty-five foot Kinta S was sunk in twenty fourteen and now plays host to during a drug bust in twenty eighteen. Local government officials and other organizations keen on promoting reefing projects thought she might make a welcome addition to the Florida Reef.
แซ่บ ค่ะ
These projects not only make life a little more exciting for ocean dwellers, they also make great tourist destinations for divers.
กินอิหยังก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ คนสิจ่อย คนสิจ่อยไปหน้า
Florida also has a love for intentionally sunk warships and merchant vessels, with around three thousand three hundred artificial reefs in the state.
หวานจุ๊ยๆ
Not only that, but the Boise Bernadette has further interest through her colorful history.
อาหาร กินอิหยังก็ช่างค่ะบ่ แล้วถ้าบ่มี ปลาร้า ถ้าบ่มีเผ็ดเผ็ด
Drone footage shows her being taken out on her final voyage, escorted by two tugboats.
เนี่ย กินพิซซาก็ยังบ่แล้ว กินอิหยังก็บ่แล้ว ค่ะ
Laden with weight and with water pumped into her hull, Boise Bernadette slowly tilts into the port side before sinking below the waves.
บ่คือ อีสานบ้าน เรา
What a peaceful end for an old lady with a check. After years of service protecting the country and her crew, these old warships are no longer required, and it's to the scrapyard they go.
บ๊ายบาย ค่ะ มากินขนมจีนให้ เบิ่ง ฝากกด ไลค์กดแชร์นำด้วยนะคะเด้อ
This specimen, however, is moving on to bigger and better things.
ช่องแม่ ลาพาเพลิน ติ๊งต้องค่ะ
It now lies off the coast of Rosarito, Mexico, having been sunk to create the first artificial reef in Baja California,
ไม่ชอบก็ดู ชอบก็ดูนะคะเด้อ
the Rosarito Underwater Park.
มาเบิ่งให้แหน่
Very Their fishing boat's demise was caught on camera, and thankfully they were plucked from the water soon after.